สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ พบกับคุณอิงกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะผมก็จะมา สอนนะครับ สร้าง บันไดเลื่อนโดยพิสตันแบบข้างหลังนี้นะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก็อย่างที่เห็นกันเลยนะครับ เดี๋ยว เราจะมาสร้างกันเลยนะครับ ไปเลย โอเคนะครับ อันนี้อาจจะลื่นขึ้นแล้วนะ ในคลิปน่าจะลื่นขึ้นแล้วแหละนะครับ พอดีว่านี้ ผมต้องปรับภาพนะครับ ตามที่แบบผมไปดูใน YouTube มาแก้อะไรก็ทำไงนะ นับก่อน โอเค โอเค ครับ อุปกรณ์ก็มี1บล็อกอะไรก็ได้ นะครับ แบบบล็อกที่คุณชอบอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่ นะครับ เลือกมาเลยนะครับ 1อย่าง เอามาชุดหนึ่งเลยก็น่าจะได้นะ แต่ผมเลือก2อัน นะครับ ก็ช่างมัน ต่อไปนะครับ อุปกรณ์สำคัญนะครับ อันต่อไปคือ พิสตัน ธรรมดานะครับ อันต่อมา redstone แล้วก็ repeater และสุดท้ายปุ่มครับ ขั้นแรกนะครับ แป๊บนึง อันนี้ผม mark ไว้ ขั้นแรกคือ ทุบไป6บล็อกครับ 2 3 4 5 6 บล็อกแบบนี้นะครับ แล้วก็กลับไปตรงที่เราขุด ตอนแรกนะ แล้วจากนั้นก็วางพิสตันแบบนี้นะครับ ลืมบอกพิสตันให้เตรียมมาแค่10อันก็พอครับ ใช้แค่นี้พอ นะครับ เพราะว่าอีกด้านหนึ่งเป็นแบบเวลาลงนะ เดี๋ยวผมคิดว่าจะสอนคลิปหน้านะ เพราะคลิปนี้ผมว่ามันไม่น่าจะพออ่ะ หรือถ้าพอก็จะสอนไปเลยนะ แล้วถ้าคลิปตัดก็ช่างแม่ง ครับ อันแรกใช่ไหม อันที่2 3 4โอ้ยล่วง 5 โอเค ผมใช้ไม้ดีกว่าไหมเนี่ย ผมว่าผมใช้ไม้ตรงนี้ดีกว่า เกือบ ปรับภาพแล้วมันเล่นไม่ค่อยถนัดนะแต่ว่ามันก็ลื่นอ่ะ ก็ในคลิปน่าจะลื่นนะ และบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไม texture ผมถึงเปลี่ยนแบบนี้นะแบบ คือทำไม texture มันแปลกๆนะครับเนี่ย นะครับหลายคนอาจจะคิดนะครับแต่ถ้าไม่คิดก็ไม่รู้นะครับ โอเคนะครับก็ texture แปลกเพราะว่าอันนี้ผมมาทำเองครับมั่วๆนะครับแบบ เอา texture ของอันอื่นมาผสมแล้วก็ทำนะ เดี๋ยวนะ โอเคนะ พอได้แบบนี้นะครับเดี๋ยวลืม มือไม่น่ามัน บอกว่าตอนนี้คือมือผมเปียกมาก8 นาทีแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเคครับมันจะได้อย่างนี้ครับ5 ขั้นนะครับ โอเคจากนั้นเตรียม repeater ขึ้นมานะครับ ประมาณ40 อันนะครับเพราะเราต้องใช้เยอะ ตรงนี้นะครับ ให้เราวาง repeater ไป4 อันนะครับ แบบนี้ นะครับแล้วก็วาง redstone แบบนี้นะครับ ต่อมา ทำเหมือนกันครับแต่ตรงนี้ ปรับ3นะครับปรับสุดเลย1อันนะครับแล้วก็ วางธรรมดาอีก3อันนะครับ แบบนี้เลยนะครับ อย่างนี้ จากนั้นก็วาง redstone ตรงนี้ แบบนี้นะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับแต่ว่าใช้ปรับ3 2อันนะครับ นะครับ ทำอย่างนี้นะครับ นี่ครับแบบนี้ครับ ก็ให้ปรับ3ขีด2อันนะครับแล้วก็วางธรรมดาอีก2แล้วก็วาง redstone แบบนี้นะครับ โอเค ส่วนนี้ปรับ3ขีด3อันนะครับ นี่ครับแล้วก็วางธรรมดาไป1อันนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือปรับ3ขีดหมดเลยนะ โอเคผมวางไว้ก่อนดีกว่า วางไว้ก่อนแล้วค่อยปรับทีหลัง โอเคนะครับ จากนั้น ข้างบน อันนี้น่าจะจำกันได้นะ ครับผมขออนุญาตไปต่อเลยแล้วกันนะครับ ต่อมาข้างบนนะครับ ต่อขึ้นมา ต่อบล็อกขึ้นมา2บล็อกอย่างนี้นะครับ เนี่ย นี่หัวเราตรงกับบล็อกที่2พอดีอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็วาง piston แบบนี้นะครับ แล้วก็แบบนี้ อย่างนี้นะครับ ใช่5อัน5อัน โอเค แป๊บนึงฮะ มันแหลก เดี๋ยวทุบดินที่ไม่ใช้ออกก่อน โอเค เอ้ย วางผิด อย่างนี้ โอเค โอเค สักครู่ปรับภาพก่อน ไม่รู้ว่าตรงไหนไม่ได้ปรับ แบบนี้นะครับ โอเคนะครับว่าถ้าขึ้นมานี้จะดันพอดีปะ ปรับภาพใหม่อีกรอบ ต้องปรับภาพบ่อยๆเพราะว่า บางครั้งก็ โอเค คือจะพูดยังไงพูดไม่ถูก โอ้โห 8 4ก็พอ โอ้โห โอเค นับก็จะเป็น1 2 3 4 5โอเคครบ จากนั้นนะครับ ให้เราต่อบล็อกแบบนี้ มานะครับ ทำไมมันแหลกจังวะเวลาทุบของ นะครับให้ต่อเป็นขั้นบันไดแบบนี้ไปนะ โอเค ก็ทำเหมือนอันข้างล่างเลยนะตอนต่อ repeater 3 4 5โอเค เดี๋ยว โอเค 1 2 3 4 5 6โอเคนะแล้วก็ repeater ต่อเหมือนข้างล่างนะ วงจรเหมือนข้างล่างเป๊ะๆ นะครับ แต่หลายคนก็อาจจะคิดว่าแบบ ถ้าเกิดต่อเหมือนข้างล่างนะครับ แล้ว มันจะเป็นบันไดยังไงนะเพราะว่าแบบ คือถ้าเกิดต่อเหมือนกันทั้งบนทั้งล่าง นะครับ ตอนที่เวลา piston ทำงานก็จะทำงานเท่ากันใช่ไหมครับ มันก็จะไม่สำเร็จ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะมีวิธีอยู่ครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ยังต้องใช้ repeater อีก นะครับ อีก2อันนะครับ ก็เป็น42อัน เดี๋ยวทำเพลินทำเพลิน โอเค เดี๋ยวนะ โอ้ย ทำเพลินไปหน่อย โอเค ก็ตุกหน่อย แบบในภาพแบบนี้ผม ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ โอเค ตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวตกแต่งนิดหน่อยดีกว่า โอเค ตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะ พอตกแต่งอะไรแล้วนะ นับมาครับ 1นะครับ แล้วก็บล็อกที่2ก็ต่อ แล้วก็วางปุ่มไปเลยนะครับ ตรงนี้ผมขอตกแต่ง หน่อยดีกว่า ผมไม่รู้นะว่าผมอัดมานานเท่าไหร่เนี่ย อาจจะ10กว่านาทีแล้วก็ได้ ช่างมัน โอเคนะครับ หลังจากวางปุ่มแบบนี้นะครับ ให้เราวางเลสโตน อย่างนี้นะครับ เราก็ทำการลากสายดินเลยนะ ต่อยาวลงดินเลย นะครับ ลืมเลยตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนะ ปึ๊บ ถ้าจะไม่ผิดจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็วางเลสโตนตรงนี้ แล้วก็วาง repeater ตรงนี้ ปรับ2นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ ใช่ใช่ใช่ อย่างนี้ อย่างนี้ ลากสายดินยาว ใช่ใช่ใช่ นี่แบบนี้ แบบนี้ ผมจำได้แล้ว นี่ครับทำแบบนี้เลยนะครับ โอเค นะครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับแต่ว่าเดี๋ยวขอนับก่อน1 2 3 4 5 7 8 9 10โอเค ยังพอไหวอยู่11 12 13 14หลายคนอาจจะสงสัยนะว่าผมนับอะไรอยู่นะพอดีว่า ผมไปดูคลิปของพี่แท็กเข้ามานะแท็กเกอร์1826นะครับ เขาบอกว่าระยะของ redstone นะเท่ากับ15นะครับ15บล็อกนะครับ ระยะความยาวนะ โอเค ผมก็เลยนับนะครับ พอไปอย่างนี้ปุ๊บ ใช่ครับไอตรงนั้นปรับ2ครั้งนะครับส่วนตรงนี้ ปรับ1ครั้งนะครับ นี่ น่าจะอย่างนี้นะถ้าจะไม่ผิดแล้วก็ โยงสายขึ้นไปเลย นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผิด โอเคนะครับ จากนั้นก็ไปทดสอบนะครับ ก็ลองทดสอบดูเลยนะครับก็จะเป็นประมาณ อย่างนี้ มันก็ขึ้นแล้วนะแต่ว่าลืมวางพื้น โอเค เดี๋ยวขอต่อพื้นก่อนนะ ครับถ้าเกิดใครดูไม่ทันก็ ย้อนคลิป กรอคลิปไปดูได้นะครับ สำหรับคนที่ดูไม่ทันนะครับ กรอคลิปไปดูข้างหลังได้ ทำพื้นเรียบร้อย ที่จริงวิธีนี้นะครับทำได้ตั้งแต่ เวอร์ชัน 0.15 นะครับเพราะว่ามันมี piston นะครับโอเคต่อมาตกแต่งดีกว่า อันนี้ก็ตกแต่งเล่นๆนะครับใครไม่ตกแต่งก็ได้นะ โอเค เดี๋ยวขอตกแต่งสักครู่นะครับ เดี๋ยวกลับมานะครับ โอเค ตกแต่งเสร็จแล้ว นะครับ เอ้ย ยังไม่เสร็จ อ๋อ ตรงนี้เป็นทางเข้า นะครับ ก็นี่ครับ หลังจากตกแต่งนะครับ เราก็ต้องมาลอง ทำดูอีกทีนะครับ แต่ว่าตรงนี้ นะครับ อาจจะเห็นเป็นอย่างนี้ครับ พอดีว่า ไอ้ตรงที่ผมต่อ repeater อะ ผมมาเอาดินทำไง นะครับ ก็เลยขุดไม่ได้ เพราะว่าขุดต้องทำใหม่ นะครับ ต้องขึ้นไปต่อใหม่นะ ขี้เกียจขึ้น เฮ้ยจริงขึ้นต่อใหม่ก็ได้นะ โอเค ใครจะทำก็ทำนะ เพราะว่ามันก็ทุบแค่บล็อกเดียวแหละ นะครับ และนี่ก็คือสภาพหลังตกแต่งของผมนะ โอเค นี่ นะครับ จากนั้นเราก็ต้องมาลองทดสอบอีกทีนะว่ามัน ระบบมันเป็นอะไรหรือเปล่านะ ขึ้นสำเร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ แล้วเดี๋ยวผมก็คงต้องขอจบคลิป เพียงเท่านี้นะครับ ว่า ผมต้องเหลือเมมเอาไว้ต่อเป็นส่ง Freedom อีกนะครับ ก็หลายคนอาจจะสงสัยว่าผมเข้า Freedom Thailand มาได้ไง นะครับ เพราะว่าที่ผมพูดไปมันเหมือนจะว่า แบบคนอย่างผมไม่น่าจะเข้าได้ครับ แต่มันเข้าได้ นะครับ โอเคนะครับ ก็ใครที่จะไปทำสอนต่อก็ ทำได้นะครับ แล้วก็ให้เครดิตด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ ผมไปเห็นวิธีของบนคอมมานะครับ แต่ว่าผมจำไม่ได้นะครับ ว่าใครทำนะ เพราะว่ามันก็มีหลายคนทำมาแหละ แต่วิธีเนี้ยผมเอามาจากบนคอมนะ
เฮ้ยนั่นอะไร
เพราะว่าคนที่สร้างมือถือครับไปดูอยู่คลิปนึงมาครับผมทำตามแล้วมันทำไม่ได้นะครับ
นั่นไม่ใช่ หรือใช่ นั่นก็ใช่
แต่ว่าไปดูของบนคอมมาทำได้
ไอ้นั่นก็ใช่แสดงว่า
นะครับ ก็อันนี้เป็นวิธีบนคอมเลย
ลุงพีเจอเพชรแล้วเย้
นะครับ
ลุงพีเจอเพชรแล้วโยโฮ
ทีนี้ใครสอนต่อก็ใต้คลิปนะครับแล้วก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ
ลุงพีเจอเพชรแล้วเย้ ลุงพีเจอเพชรแล้วโยโฮ
แล้วก็ถ้าเกิดจะติดตามผลงานต่อไปของผมนะก็กด subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ อย่าลืมกดแชร์นะ เพื่อที่จะได้แชร์ความรู้ ให้คนอื่นนะครับ แต่ว่ามันความรู้ตรงไหนวะเนี่ย <laughs> ก็แบบว่า ไอ้พวกสอนพวกที่ชอบสร้างนะ ก็แบบอาจจะแชร์ไปให้เพื่อนที่ชอบสร้างนู่นสร้างนั่นสร้างนี่นะครับ แบบเอาไว้เป็นประสบการณ์ใหม่ๆเวลาเล่น Minecraft นะครับ สำหรับพวกที่เป็นครีเอทีฟนะ พวกหัว create นะครับ ที่ชอบสร้างแบบ อาจจะไปสร้าง map หรืออะไรได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะผมก็ คงต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ